คนก็พบกับช่อง Preem Sun tv กันอีกเช่นเคยแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกม เออที่ไม่เกี่ยวกับลิฟต์อะค่ะ นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้ เกมเนี้ยถ้าทุกคนเคยเล่นนะ มันเกี่ยวกับลิฟต์เนาะ อันนี้ก็เล่นมาสักสองสามครั้งแล้วนะ เลยจะมาถ่ายคลิป แล้ววันนี้ก็จะมาเล่นกับน้องตัวแสบด้วยโจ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  โจโจโจ
มาเปิดวะแอร์มาเปิดกันเลยนะเปิดมา
โจโจโจ โจ โจ ไม่ ซันอยู่ไหนอะ พิมเห็นจะลา
ไปเล่น ลืมตัว
อันก็เข้ามาในลิฟต์แล้วนะ เกิดเกิดเกิด อันหายไปไหนอะ นี่ไง เอ่มมาริโอชัดๆเลยเกมมาริโอ มันต้องมีตัวอะไรโผล่มาในนี้แน่นอน จันคิดไหมมันต้องมีตัวอะไรโผล่มาในกรงนี้
เออเดี๋ยวเขาวิ่งกลับมา ไม่ว่า
รอด้วยรอด้วย นั่นไง เข้าลิฟต์ก่อน
มาเร็วกำแพงแตกเรียบร้อย ซ่อนอยู่ในลิฟต์
ซันอยู่ไหนอะ
กันอยู่ในลิฟต์
อ๋อเห็นละ
เย่ฉันรอดแล้วเร็ว yes
นี่โอ้โห อันนี้ก็คือตัวละคร
เอาแอร์ทำไมทำงานได้อะ
อันนี้ก็คือตัวละครใหม่ของพวกเรา
ใช้ตัวนี้ลูกใช้รีโมทนี้
ผิดเครื่องเหรอ
นี่พวกเรามี Robux แล้ว เฮ้ย ซันคิดว่ามันจะมีชีวิตไหม พอ มัน มีชีวิตจริงๆเลย
เฮ้ยมีสันเห็นสันเห็นแล้วเดียว สันเห็นและสันเห็น เพียง สันเห็นอิดด่านนี้ฆาตกรคืออิดเดียวมันคือเจ้าอิด
ก็คือเจ้าโจ๊กเกอร์เหรอ
ใช่
ใช่พิมก็เห็นแล้วเหมือนกันพวกเราตาดีกันยังเลยเนาะ เราก็มาเล่นกับน้องตัวแสบ อันนี้ก็คือเราเปลี่ยนตัวละครเรามี Robux แล้วนะทุกคน จริงๆ เออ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  เอ้ยมันต้องโผล่แถวไหนเลย
มันคือเจ้าอีกหรือว่าช็อกเกอร์
หนีละ เลือดพี่ลดแล้วจ้ะพี่โดนเจ้าอีกค่ะ แต่ลดนิดนึงอ่ะไม่ลดมาก
ซ่อนอยู่ในลิฟต์ปลอดภัยที่สุด
พิมพ์ตายแล้ว
รอด
พิมพ์หาลิฟไม่เจอ ตอนนั้นอ่ะ เงินมีประมาณหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้าบาท เอาไหนดี
เอาเปิดแอร์ทำไมมันหนาว กิมทำเพื่อเรา ลืม ทำเพื่อเดี๋ยวนี้อย่าลืมนะ เดี๋ยวเบื่อเอาไปบ้านที่นิชา
โอเค แล้วเราจะไปบ้านวิชาตอนกี่โมงอะ
พรุ่งนี้
ตอนนี้มันกำลังวิ่งอยู่ในเขาวงกตจะว่ากลับเข้าลิฟต์ดีกว่า
โอเค เดี๋ยวเราจะไปหา เอ่อ ทำไมมันมืดแบบเนี้ย มืดมืด เข้าเกมมาแล้ว ไหน เย้เย้เย้
เดียวกี่เลย
ตัวอะไรน่ากลัวจัง อ๋อมันฆ่าผีแล้วสันที่เห็นมันเป็นตัวยิ้มอ่ะมันมันฆ่าสันยัง สันฆ่าสันยังตัวยิ้มตัวนั้นอ่ะมันฆ่า
ตอนนี้ฉันกำลังอยู่บนหัวคุณผู้หญิง
ว้าวลงมาข้างล่างเลย ซัน อยู่ไหน คนเยอะอ่ะอ๋อ
บักว่า
ทำไมคนนี้เขาทำขาใหญ่ขนาดนี้
เออ
คนเยอะจนพี่มองไม่เห็นสันโอเค อ้าว นี่เป็นไงเนี่ยอ้าวทำไมออกไม่ได้วะ อ้าวไปไปไป มืดอ่ะพี่ว่ามันต้องมีตัวอะไรโผล่มาจากห้องนี้แน่เลยอ่ะ ซันว่าไหม จากตรงเนี้ยที่เขาบอกว่ามันอันตรายเขาบอก เออฉันคิดอย่างนั้นปะ พิมอยู่ในลิฟต์นี่แหละพี่เป็นสายอยู่ในลิฟต์ ฉันตายยัง ฉันอยู่ในเซิร์ฟเปล่าเนี่ย ทำไมพี่ไม่เห็นซัน
เจจอยแล้วนะ
เอ๊ะอ๋อเห็นละเห็นชื่อสละ ทำไมมืดแบบเนี้ย
ฉันก็เห็นชื่ออยู่หรอ คุณมีเงินห้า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 
อ้าวอยู่ๆเฉยๆพี่ก็ตาย นี่น้องน้องตัวแสบของเรา ฉันซื้อนี่สีวิ่งเร็วมากเลยนะ ซื้อยัง อันเนี้ยวิ่งเร็วมากเลย
ไอ้ไฟใช่ไหม
ไอเนี้ย
จะเก็บตังค์ให้ครบหนึ่งหมื่นดีกว่า
เอาไปซื้ออะไรอ่ะ ของพี่มีสองพันนะ ฉันมีเท่าไหร่ ทำไมติด อืม อันนี้ด่านนี้เคยไปนี่มันเริ่มวนมาด่านซ้ำๆแล้วอะทุกคน แล้วมันก็มีตัวอะไรโผล่มาตรงนี้ เราเลยต้องหนีเข้าไปในลิฟต์
อย่าไปครบสามพัน สามพันเดี๋ยวนี้
ว้าวโดดไม่ถึง
แต่อาจารย์มีตัวช่วยนั่นก็คือน้ำหอมแต่คาราไม่เอาแหละพอและแล้วก็มานั่งเศร้าอยู่ตรงนี้คนเดียวอิรุมาที่วิ่งตามหาก็เจอสักทีและพูดกับนางว่าเด็กผู้หญิงตัวนี้คนเดียวมันอันตรายนะยายคาร่าได้ยินแบบนั้นอ่ะก็แอบชอบคำว่าเด็ก
เดี๋ยวเปิดเสียงนิดนึง มีตัวอะไรโผล่มาสันพี่เห็นตัวนั้นแหละ มันเดินช้านะ แต่มันโจมตีเบาอยู่ เพื่อนเห็นมันปะ ฉันเห็นมันไหม หรือฉันอยู่แต่ในลิฟต์
มันอยู่ในลิฟต์
โอ้ย ฉันว่าน่ากลัวมากเลยเกมนี้
ถ้ามันตายรอบไหนฉันก็ไปซื้อของรอบนั้น
ด่านนี้เคยเล่นแล้วนี่ อยู่ในลิฟต์นี่แหละ น่ากลัว เราไปเปลี่ยนตัวละครมาแล้วเราก็มี Robux แล้วนะ เราเติมเองด้วย โอ้ยหนีหนีหนี จะเห็นไหมที่มันฆ่าคนมันคือตัวอะไร
ไม่รู้ตัวนี้
เครียดมากเลย เสียงเพลงโคตรน่ากลัว พิมพ์ออกมาแล้วพิมพ์ก็ตาย
แล้วก็เก็บไปครบห้าพัน
สามีซื้อคบเพลิงสีเขียว
ดูการฝึกด้วยนะอิรุมะก็พยายามปกป้อง
อืม
และเจ้าสองแสบนั้นก็คอยเชียร์
ด่านอะไรเนี่ย
ตอนนี้อิรุมะก็เหมือนจะสนิทกับโอเปร่าขึ้นมาด้วยนะรู้เลยนะว่าถ้าโอเปร่าโกโตะนางจะ
ทำไมมีใครตายอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยพี่เห็นตัวนั้นแล้วมันมันน่ายิ้ม พี่เห็น
มันแค่ไอ้คิวเลอร์แบบ
ใช่มัน มันมีแต่หน้ามันมีแต่ใบหน้าใหญ่ๆ พี่เห็นมาแล้ว ทุกคนเห็นมันไหมเมื่อกี้
ความมั่นใจมากขึ้นนะ อย่ากลัวโอกาส
เห็นไหมทุกคนเห็นไหม
โอเค
ชิมตายแล้วขนาดอยู่ในลิฟต์ยังตายอะซัน ซันอยู่ในลิฟต์ซันตายไหม
ต้องตายจนสนิทเลย
อ้าว
ทันทีซึ่งตอนนี้
เอางั้นจบคลิปเลยไหม
ไม่เดินกำลังเข้าอยู่
เริ่มเกมเนี่ยซาน่าโหดก็อธิบาย
ซันงั้นจบคลิปเกมนี้แล้วก็ค่อยไป Tower of Misery ไหม
แล้วก็ดีนะฉันว่าออกมาเฉลี่ย
โอเคทุกคนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะ
แต่ถึงจะอยู่คนละทีมกับอิรุมะ
บ๊ายบาย บ๊ายบา
จากฝั่งตัวเองให้ได้เลยเนี่ยก็ยังยืนคิดอยู่เลยระหว่างนั้นน่ะเพื่อนๆคนอื่นก็ปาบอลใส่จนจะหมดคนแล้วนะระหว่างนั้นเนี่ยอิรุมะก็รับ
ย บ๊ายบายนะทุกคนบ๊ายบาย